สวัสดีครับ เอฟอร์ดหาดใหญ่ครับ วันนี้นะฮะก็เตรียมรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะฮะ สำหรับรถที่จะส่งมอบวันนี้นะครับเป็น Ford Everest Bi-Turbo นะครับ สี่คูณสี่ นะครับเป็นสีขาวมุกนะฮะ ราคาของรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแต่คันนี้เป็นสีขาวมุกบวกค่าสีอีก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ ก็รวมแล้วเป็น ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะฮะ ก็วันนี้ครับ เอ ก็จะมา รีวิวนะครับเป็นแนวทางตกแต่งนะฮะของ Ford Everest คันนี้ คอนเซปต์ของลูกค้าคันนี้นะฮะคือต้องการแบบเรียบๆหรูๆนะครับไม่ได้ต้องการแต่งแบบออฟโรดนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับว่าเปลี่ยนอะไรบ้างเริ่มจากด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นกระจังหน้าของ Ford จากโรงงานนะครับของโมเดลล่าสุดคือกระจังหน้าเป็นลายตะแกรงแบบนี้นะฮะ มาพร้อมกับตัวอักษร Everest นะครับบนฝากระโปรงเป็นสีโครเมียมนะฮะ ซึ่งชุดนี้นะครับมาจากโรงงานนะฮะ ไฟครับ ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะฮะ นี้เดี๋ยวเราดูด้านหน้าก่อนนะครับติดเป็นตัวครอบไฟหน้านะครับ สีดำด้านนะฮะ ด้านล่างครับผมตัวนี้กาบกันชนนะฮะ ลูกค้าทำการแรปสติกเกอร์เพิ่มเติมนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะซึ่งโดยปกติจะเป็นสีบอลนะฮะ วันนี้ก็จะรีวิวแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถแล้วนะฮะ ด้านข้างครับคิ้วนะฮะทั้งสี่ล้อนะครับติดเป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะครับซึ่งก็จะรับกันดีนะฮะกับแม็กเดิม นะครับ มิติความกว้างของคิ้วเนี่ยนะครับมันจะไม่กว้างออกมาเยอะนะครับจะไม่เหมือนตัวคิ้วใหญ่นะฮะ อ่า มันก็จะรับกันดีครับ ตัวครอบแก้มนะครับลูกค้าติดตั้งเป็นตัวครอบแก้มสีดำด้านนะฮะ ครอบกระจกนะฮะ หลังคานะครับ ทำการแรปสติกเกอร์นะครับ ครึ่งคันนะครับในส่วนบน นะครับและเป็นสีดำด้านนะฮะ ที่ประตูนะครับก็มีติดเบ้ารองมือเปิดนะฮะแล้วก็ข้อมือจับนะครับทั้งสี่ประตูเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับนี่คือรูปแบบนะครับของตัวครอบไฟท้าย แล้วก็ติดคิ้วท้ายนะครับหรือว่าคาดไฟท้ายเพิ่มเติมนะครับ ตัวอักษร Everest ด้านท้ายนี้นะครับทำการเปลี่ยนคาดไฟเป็นแบบมีไฟนะฮะ โดยปกตินะครับเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยไฟตรงนี้จะเป็นสีขาวนะฮะ แอล อี ดี นะครับแต่เวลาเบรกเนี่ยจะขึ้นโชว์เป็นสีแดงนะครับ ด้านล่างนะครับกาบกันชนนะครับและเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะฮะ โอเค วันนี้เอก็จะรีวิวแบบรวดเร็วนิดนึงนะฮะก็ ให้ดูแนวทางการตกแต่งนะครับของ Ford Everest นะฮะ ช่วงนี้อาจจะปล่อยคลิปมาช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเอติดส่งมอบรถนะฮะ แต่ก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะฮะ อ่า ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจเกี่ยวกับรถยนต์ ฟอร์ด ทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถ ติดต่อ A ได้ตามช่องทางด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับหรือว่าออปชั่นของรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ เอยินดีให้คำปรึกษานะครับ หรือ อาจจะเกี่ยวกับ การจัดไฟแนนซ์นะฮะ เกี่ยวกับอาชีพนะครับเราคุยกันก่อนได้นะครับ และที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับของลูกค้านะครับที่ทำการตกแต่งเพิ่มเติม เรามีร้านคอยดูแลนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับเกิดปัญหาเนี่ยเราดูแลให้ทันทีนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่งใหม่ด้วยตัวเองนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ